ใช้เฟซสองเฟสในมือถือเครื่องเดียว ไปดูกันเลยครับ โดยที่ไม่ต้องไปกดออกจากระบบแล้วก็เข้าใหม่ ให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ไปที่การตั้งค่าของมือถือ ไปที่แอป ไปที่โคลนแอป ไปที่ Facebook กดเปิดสวิตช์เนี่ยเขาจะบอกว่าเพิ่มโคลนแอปแล้ว ให้เรากดปุ่มโฮมพักไป แล้วไปที่หน้าแอปของเราจะเห็นแอป Facebook ที่มีสัญลักษณ์แปลกๆอยู่เห็นไหมครับ นี่เขาจะเขียนสัญลักษณ์เป็นสองอะไรเงี้ยครับ Facebook ที่สองนะครับ กดเข้าไปครับ ทีนี้ให้เราใส่ username password ลงไปครับ ถ้าใครยังไม่มีก็กดสร้างบัญชีใหม่ แนะนำให้สร้างด้วยเบอร์โทรใหม่และอีเมลใหม่นะครับ อย่าใช้ตัวเดิม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตีกัน ในวิธีนี้จะเป็นของมือถือ vivo นะครับ ส่วนใครใช้มือถือยี่ห้อรุ่นอื่นๆ คอมเมนต์บอกไว้นะครับ ถ้าคุณหนึ่งได้เครื่องมาแล้ว จะทำวิธีแนะนำเพิ่มเติมให้ ชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ฝากแชร์ไปบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วคุณหนึ่งทราบด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี